สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมมารีวิว นาฬิกา Casio เครื่องคิดเลขนะครับ รุ่นก็คือ ดี บี ซี สามสิบสอง นะครับ ซึ่งรุ่นเนี้ย มันคล้ายๆกับที่เป็นมีสีทองมีสีเงินอะไรพวกนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ใส่แล้วดูเท่จริงๆนะครับ แต่ คำถามที่หลายคนสงสัยนะครับ ก็คือว่านี่ สิบสาม languages ด้วยครับ ด้านหลังนี่มีตาบอก คำถามที่หลายคนสงสัยก็คือว่ารุ่นเนี้ยมันกันน้ำไหม หลังจากที่ผมได้ตรวจสอบดูนะครับ ผมคิดว่าไม่กันครับ แต่มันก็คงผมยังไม่เคยเปิดฝาเลยนะ ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนถ่านเลย เลยไม่รู้ว่ามันมีขอบยางไหม แต่ว่าเท่าที่ดู ศึกษาแล้วก็ดูดูคู่มือนะครับ สำหรับรุ่นที่ เอ่อคู่มือเขียนว่า ประมาณว่ามันไม่กันน้ำก็น่าเสียดายนะครับ เอ้ยเกี่อะไรปะ เออนี่ ใช่ไหมคือแต่ว่าที่วันนี้มีปัญหาคือว่าหลังจากที่ วางไว้นะครับ ไม่ได้ใส่นะครับ สายขาดกระจุยเลยครับ คือ สายมันเปราะหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมเผอิญเอ่อรุ่นเนี้ยเป็นสายเบอร์ยี่สิบสอง รุ่นเนี้ย สายขาดนะครับ จะใช้สายเบอร์ยี่สิบสองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน สายเก่าออกนี่ผมเปลี่ยนไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งสายพวกนี้ก็ซื้อได้ตามแอป Lazada นะครับ ผมซื้อมานะครับ สายใหม่ก็ พอประมาณนะครับ ไม่ค่อยมันนะ อ่ะ ทีนี้เขาแถมเขาจะแถมอุปกรณ์นี้มา มันจะมีสองด้านนะครับ อันนี้โฟกัสเห็นไหม ก็คือด้านเนี้ยมันจะเป็นแง่งอย่างนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ใช้ไอ้ด้านที่เป็นแง่งนี้นะครับ เกี่ยวเข้าไปใน ร่องนี้มันจะมีเหมือนกับ เนี่ย เดี๋ยวเอากระดาษขาวมาวาง อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำยากนิดนึงด้วยนะ เนี่ยมันจะมีร่องอยู่ แล้วก็เอาใส่เข้าไปให้มัน พอดี นะครับ แล้วก็ดึงดึงเข้าหาตัว ทำยากนิดนึงครับ ซึ่งผมก็ยังทำไม่ค่อยเก่งนะ อ่า ได้แล้วนะครับ มันก็จะหลุดออกมา หลุดออกมาปุ๊บ แล้วก็เอาตัวเนี้ย ออก เห็นไหมครับ สังเกตดูดีว่ามันจะมี มันจะมีตรงนี้เห็นไหมครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะเอา อันเนี้ย เข้าไปให้มันเข้าล็อกแล้วเวลาดึงเห็นไหมครับ มันจะหดได้ ซึ่งจะเป็นจังหวะที่เราเอา ออกนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ ไม่เข้าใจนะครับนะ หัวนี้นะครับ ก็ดึงนะมันก็จะหดปุ๊บเราก็ ผลักออกมา จากนี้แล้วก็เอาสายใหม่มา เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าสายใหม่ สายใหม่เมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ มันอยู่นู่น เราก็ได้สายใหม่มาอย่างนี้เราก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ทำคล้ายๆกับตอนตอนเอาออกครับ นี่ใช่ไหมครับ เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ ข้างหนึ่ง และข้างหนึ่งเนี่ยเราก็ใช้อันนี้ กดให้มันหด ระวังกระเด้งกระเด้งนะครับตรงนี้มันมีสปริงมันก็จะเด้งหายไปเลยทีเดียว เนี่ย ระวังเด้ง มาใกล้ๆนะครับ ก็อาจจะทำยากนิดนึงครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเล็กนะครับ อ่ะ ถ้าไม่ได้ก็ ลองนี้ดูยัดเข้าไปให้ได้ครับ ยากหน่อยครับ ลองเปลี่ยนด้านนะถ้าไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอาจจะง่ายกว่าก็ได้ นี่นะครับมาทำด้านนี้ดูถ้าพุ่งนี่ก็พุ่งใส่ตัวผมเลยนะครับ เป็นสปริงครับ กดให้สุดก่อนเออ กดให้ด้านนู้นสุดไปก่อนแล้วก็ เอาปลายที่เป็นแง่งนี้ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งต้องใช้ความบางทีก็ต้องบางทีมันก็ง่ายบางทีมันก็ยากอะนะ เพราะเรา เป็นมือสมัครเล่นครับถ้าเกิดเป็นช่างนาฬิกาเขาทำทีเดียวก็เสร็จแล้วครับ หรืออุปกรณ์เขาดีกว่าอันนี้ก็เปล่าไม่รู้นะครับ พยายามใส่เอาไปให้ได้ก่อนข้างหนึ่ง อ่า เข้าไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ได้ครับเดี๋ยวพอแป๊บหนึ่ง อ่ะลองกันดูใหม่ครับ มันทำไมไม่ได้ผมงง อาจจะต้องอย่างนี้ก่อนนะครับ อ๋อมันไม่ได้เข้านี่ดูดีๆให้มันเข้าก่อนนะครับฝั่งนี้ อ่ะ ลองดูนะครับ พยายามกันนะครับให้มันหดลงไปแล้วมันต้องเข้านะ มันไม่เข้าไง เรื่องของเรื่องอ่ะ อืม อาจจะต้องเปลี่ยนตำแหน่ง นิดนึง มองชัดๆเอ๊ะ อ่าเข้าละ โอ้ก็ทำแบบนั้นแหละต้องดันเข้าไปให้สุดแล้วก็กดลงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ พวกนี้แหละวางไว้ดีๆดูโซฟาทะลุ เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ แค่นี้เองครับเราก็ได้ นาฬิกาเท่ๆแล้วครับซึ่งพวกเนี้ยปุ่มพวกนี้ใช้ได้หมดใช้ได้จริงนะครับไปดูที่คู่มือนะครับ ว่า บวกลบยังไงนะครับเปลี่ยนภาษา ยังไงมีไฟนะครับ ไฟอยู่ไหนนะ ใช้ได้หมดมีสี่ปุ่ม เดี๋ยว นี่เห็นไหมครับ ดูสิครับดูฟังก์ชันเขานะครับ เดี๋ยวเราถอดกันนะ คือเหมือนมีมีเมมเบอร์โทรศัพท์อะ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าเราก็เมมในมือถืออยู่แล้วใช่ไหมครับ นี่ calculator เห็นไหมครับ อันนี้ก็ในกระปุก แล้วก็จับเวลา แล้วก็น่าจะเป็น เวลานะครับเวลาอีกทีนึงก็คือเวลาปัจจุบัน นะครับ ก็ถือว่าดูได้เต็มจอดีอ่ะน่าเสียดายที่ มันอาจจะไม่กันน้ำแต่ผมผมเชื่อว่าถ้าโดนน้ำฝนอะไรพวกนี้ก็คงพออยู่ได้นะครับ แล้วเราก็ใส่ได้อีกนานนะครับนี่เปลี่ยนสายแล้วเดี๋ยวก็ คงจะเอามาใส่ เล่นนะครับ ยังไงก็ที่ผมราคาที่ผมซื้อมาอยู่ประมาณ พันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับไม่แพงหรอกนะครับลองซื้อตามตาม ร้านออนไลน์จะดีกว่านะจะถูกแล้วดูรีวิวเยอะๆนะครับเผื่อเดี๋ยวไปเจอของปลอมนะครับแต่อันเนี้ยของจริงแท้ครับ งั้นก็จบการรีวิวนาฬิกา Casio เครื่องคิดเลขนะครับรุ่น DBC-32 แล้วก็เปลี่ยนสายนาฬิกาให้ดูด้วยแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ